วันนี้ก็ เป็นทริป ฉุกเฉินนะครับจะไปเที่ยวจะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติแควน้อย ก็วันนี้เปิดวันแรก ก็เดี๋ยวไปเจอกันทีเดียวนะครับที่เขื่อน ไม่รู้ว่า จะรอดฝนหรือเปล่านะครับคืนนี้ ก็ทางเข้าอุทยานนะครับ ก็อยู่ตรงจุด เล่นน้ำนะครับ นั่งเข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไป แต่ก่อนเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแควนะครับเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติแควน้อย
ไม่ได้ไป
ตรงสะพานก็จะเป็นจุดเล่นน้ำครับช่วงหน้าร้อนช่วงเทศกาลสงกรานต์
น้องน้องลอย
อ่าอ่า ก็เนี่ยครับเป็นด้านสันเขื่อนก็จะมีซุ้มมาตั้ง ช่วงเทศกาลสงกรานต์ นี่แหละเราก็ขึ้นเขื่อนไปตรงนี้เลยพี่
ไปทางไหน
พี่จัดขึ้นไปเลยอ่าขึ้น
ตรงมาเลยใช่ไหม
บีบแต่ให้เขาแค่นั้น การมาเที่ยวอุทยานนะครับเดี๋ยวนี้ต้องจองผ่านแอป คิว คิว นะครับ ไว้ล่วงหน้านะครับบางอุทยานก็เขาจะจำกัดนักท่องเที่ยว แต่ว่าบางอุทยานก็ไม่ได้จำกัดก็มาได้เลย อุทยานแห่งชาติแควน้อยไม่ค่อยมีคนเข้ามานะครับพื้นที่ค่อนข้างเงียบนะครับ ใครต้องการมาพักผ่อน ที่นี่ไม่มีห้องพักครับมีแค่ลานกางเต็นท์กับเต็นท์ให้เช่า แต่ว่าก็มีจำนวนจำกัดครับต้องโทรมาที่ เบอร์ของอุทยานก่อน ครับตาม เพจของอุทยาน ทักมาในเพจก็ได้นะครับเพราะว่าเบอร์โทรบางทีโทรมาก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง อย่าลงไปก่อน
เดี๋ยวขับขึ้นไป ที่สถานีกลาง
ได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขู่มาเลยไง
ต้อนรับค่ะ
ก็อุทยานนี้ไม่มีถังขยะนะครับทุกอุทยานเดี๋ยวนี้จะไม่มีถังขยะให้แล้วนะครับเอาขยะมาก็เอาขยะกลับออกไปเอง
โอ้โหเออแต่ก็ดีมี
ก็คือเขาไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลเรื่องขยะให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวไปติดต่อณอุทยานก่อน จอดตรงนี้ได้ใช่ไหม
แล้วห้องน้ำที่เป็นด้านนี้ครับ มาได้
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ใช่ไหม แล้วลานกางเต็นท์
ทางกางเต็นท์ได้หมดเลยครับ
ตรงลานชมดาวก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ แล้วติดต่อ
จองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับเพราะว่าผมจองแล้วมันไม่มีใครอยู่แล้ว
อ๋อไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมครับโอเค ขอบคุณมากครับ
เจ้าหน้าที่ไม่อยู่
ครับเดี๋ยวยาม
ก็ตอนเช้า
อนุรักษ์ยังไม่อยู่ด้วยกัน
<laughs> โอเคครับผม
ได้หมดแล้วห้องน้ำก็จะเป็นด้านนี้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ถ้าฝนตกก็เข้าไปได้แล้วครับ
อ๋อ ก็ไปที่อาคารนู้นได้
อ๋ออาคารด้านนี้ได้ได้ใช่ไหม
อาคารไหนนี่อาคารนี้ใช่ไหม
อ๋อ ยามมันก็จะมีอยู่
แล้วถ้า ปิ้งย่างอะไรนี่
อะไรนะ
แบบอาหารปิ้งย่างเขาแยกโซนไหม
ก็
ปกติ
เขายังไม่กำหนดนะเพิ่งเปิดวันแรกเลยวันนี้แต่ว่ามีที่ล้างจานอยู่ด้านโน้นครับทำไว้
อ่าโอเคก็ ก็ อ๋อโอ
จานที่คงไม่ล้างกันหรอกเพราะคิดว่าแบบเราเตรียมมาแบบ
เคครับ แต่ตอนนี้ก็คงยัง
โละทิ้ง
ไม่ได้กำหนดอะไรก็
ก็จะมีกาการร้อนกันอยู่ด้านนู้นนะ
ปิ้งย่างตามเต็นท์ได้ โอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ยน้าน้อย
ว่า
ไอ้หนูเดี๋ยวเอารถเข้ามาข้างในได้เลยเดี๋ยวน้องเขาเปิดให้
อ่าโอเค
เดี๋ยวเอารถเข้ามาเลยลูกเดี๋ยวน้องเขาเปิดให้
ก็ช่วงนี้เพิ่งเปิดวันแรกนะครับอุทยาน
นู่นนู่นเข้าไปที่นู่นเลยไปจุดๆนู่นเลย
อ่า เพิ่งเปิดอุทยานวันแรกก็ยังไม่มีใครมานะครับก็ อนุโลมให้เป็นพิเศษนะครับ สันเขื่อนนะเดินเข้าไปได้ไหม
สันเขื่อนเขาไม่เปิดนะครับ แต่ยังมองได้แค่ช่วงนี้ครับเขาไม่เปิดให้เข้าไป
ไม่เปิดให้เข้าใช่ไหม
ครับเขาไม่เปิดให้เข้านานแล้วครับพอคนนี้
เราเราแอบแวบไป
มันมียามอยู่เลย
<laughs> อ่ะตรงเนี้ยไม่ตรงเนี้ยไม่มียามใช่ไหมมียามไหม
ตรงนี้มันจะมีท้ายเขื่อนครับของชลประทาน
ไม่แต่เขาก็มียามอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็กะว่าเออว่าจะแอบจะแวบไปสักหน่อย
ปกติถ้าเป็นผอคนเก่าเขาเข้าไปได้ครับผมก็ไปวิ่งออกกำลังกายอยู่ด้วย พอเปลี่ยนผอเขาห้ามเข้าเนาะ
อืมแปลกเหมือนกันเนาะ
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ถ้าทางด้านนี้ห้องน้ำก็จะมีตรง เดินตรงไป
อ่ะโอเคครับ
เนี่ยตั้งเต็นท์ตรงนี้เหรอ
อ่ะกางเต็นท์นี่ก็ได้
อืม
มองวิวนี่ก็ได้ ก็เต็นท์ด้านบนหน่อยก็ได้
โอ้ยอย่างสวยเนี่ยมุมเนี้ย
อ่า
แล้วเนี่ย
เออเต็นท์ด้านบนก็ได้ เนี่ยเราก็มองวิวจากตรงนี้เอาเนี่ย ทำอะไรกินปิ้งย่างก็ตรงนี้ได้
อืมที่สวยจัง
สวยเพิ่งเปิดด้วยวันแรกประเดิมเลยเราอะ
อืม
เดินมาแรกประเดิมประเดิม
<laughs>
หลังจากที่เรียนลูกเสือกันมาหลายสิบปีนะครับ ตอนนี้ก็มาลืมเต็นท์
นี่ว่าคุณทำ
ลืมวิธีกางไปแล้วเนี่ย
พี่น้อย
ตั้งแต่มีโควิดนี่ลืมวิธีกางไปแล้ว
สามสี่ห้าคน
ต้องสอดหรือเปล่าพี่
ไม่ต้องสอด
แล้วก็เพื่อนพี่น้อยคน
แน่นะเมื่อกี้ไอ้แว่นก็บอกผมไม่ต้องสอดเหมือนกันเลยเป็นอย่างนั้นเลยเนี่ย
ไม่ต้องซอสของพี่ไม่ต้องซอส
ทำไร สองเต็นท์เนี่ย อืมเขาถาม
กลุ่มอากาศเยอะจังวะเฮ้ย
มีที่หมาเปล่าเชี่ย
แค่อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่อยากโล่งๆมาตรงนี้
ก็ตื่นมาเช้านี้ ครับ ตอนนี้ ก็ตีห้าสี่สิบห้า ตอนนี้หมอกเต็มเลยนะครับ แล้วก็ หมอกก็ฟุ้งมาทาง ลานกางเต็นท์ ของอุทยานนะครับ ด้านหน้า วิวเขื่อน ก็โดนปิดหมดนะครับ หมอกปิด อากาศไม่ถึงกับ หนาวนะครับ อากาศก็แค่เย็นๆครับ เย็นไอหมอก เดี๋ยวต้องรอฟ้าเปิดนี่อีกนิดนึงครับ น่าจะได้เห็นทะเลหมอกเป็นช่วงๆ จากตรงป้าย แต่เราลองลงไปเขื่อน ไม่รู้ว่า มีรปภ.เฝ้าอยู่หรือเปล่าครับ ปกตินี่เดินลงไปได้นะครับทางสันเขื่อน แต่ว่ามาพักหลังก็ด้วยนโยบาย ของเขื่อนนะครับ บวกกับ ปัญหาสถานการณ์โควิดนะครับ ทำให้ ลงไปไม่ได้ ครับเขาปิดมาเกือบสองปีนะครับ ปิดจากทางเข้าสันเขื่อนด้านหน้านะครับ แต่ว่า ด้านนี้ก็ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวสันเขื่อน ตอนนี้นะครับหมอกก็กำลังไหล ข้ามสันเขื่อนนะครับ ปกติหมอกจะไหลจากทาง ปกติหมอกจะไหลจากทาง ที่เป็น หน้าเขื่อนนะครับ ไหลเข้าไปใน ด้านกักเก็บน้ำของเขื่อน เสียดายนะครับ สันเขื่อนตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ถ้าเปิดแล้วเราไปเข้าจากทางด้านหน้าเขื่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้พักอุทยาน แต่ว่าเดินมาถึงที่นี่ก็ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ สองกิโลครึ่ง ถ้าเดินไปกลับก็ ห้า กิโลนะครับ กว่าจะสุดสันเขื่อน ลานกางเต็นท์ก็จะมีด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ห้องน้ำกว่า ตรงอื่นนะครับ ลานกางเต็นท์ตอนนี้ตัดหญ้าไว้สวยมากเลยครับ เตรียมรับนักท่องเที่ยวแล้ว ครับ แล้วก็เป็นด้านที่ไปกางเต็นท์เมื่อคืนครับ แล้วก็ ด้านลาวลานชมดาว กว้างนะครับ เราก็ สามารถกางเต็นท์ได้หลายจุด แล้วก็พื้นที่กางเต็นท์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมาก แล้วก็สำหรับปิ้งย่างนะครับ ก็เขาก็จะมีโซนไว้ให้ ปิ้งย่างและทำอาหารที่มีกลิ่นแรงนะครับ แต่ว่าถ้ามาคนไม่เยอะหรือกลุ่มคนไม่เยอะเขาก็อนุโลมให้นะ ก็สามารถกางเต็นท์ก็ทำอาหารใน ลานกางเต็นท์ได้ เขาไม่ได้ว่าอะไรนะ ส่วนที่จอดรถก็อาจจะมีน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าคน ไม่เยอะเขาก็ให้ขับเข้ามาด้านในได้นะ ที่นี่เจ้าหน้าที่ก็ ดูแลดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้วุ่นวายมาก นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์อุทยาน
แป๊บนึงนะคะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ เสียค่าเข้าอุทยานคนละสามสิบบาทนะครับ ก็เอาเต็นท์มากางเอง ครับกันหอเต็นท์ฮอตเต็นท์เท่าไหร่ อืมหาข้อมูล ขอบคุณมากครับ
ยังไม่แห้งนะครับ
ปกตินี่อุทยาน ที่นี่เต็นท์ราคาเท่าไหร่ครับ
เต็นท์ถ้าพร้อมเครื่องนอนก็สองร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเพราะคนละสองร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าเต็นท์เปล่าๆก็ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบแต่ว่าไม่มีห้องพัก
ไม่มีครับ
ค่าเข้าอย่างเดียวแต่ว่าค่ารถอะไรนี้ไม่เสียใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เสียครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่น่ารักมาก